สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมนะครับ Daniel จะพูดถึงวิธีการทำกระจกบนผนังที่เขาเป็น curve เนาะมีความโค้งอย่างนี้บ้างนะครับนะฮะเราวิธีการทำนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ไปเตรียมพื้นที่ก่อนนะฮะเราอาจจะเตรียมพื้นที่ที่มีการทำตัว wall เนาะที่เขาเป็น curve นะฮะเราจะเอา wall ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เราเข้าไปที่ตัว Advanced Tools นะครับ เลือกไปที่ Doors and Windows ครับ Doors and Windows ตรงนี้ครับ พอเข้ามาถึงแล้วนะครับ อาจจะไม่ขึ้นอะไรเลยเนาะ กดไปที่ Public Catalog นะครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ถูกไหม เราเลื่อนมาหัวข้อสุดท้ายก่อนเลยก็คือตัว Arch นะครับ เรากด All ครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่กระจกแนวโค้งได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเขาไม่ snap กับอะไรที่มันเป็นผนังตรงเลยนะครับ เขาจะ snap กับผนังโค้งอย่างเดียวนะครับอ่ะพอผมกดปั๊บนะฮะ เอาโค้งมาถึงนี้เลย โค้งโค้งแค่นี้พอนะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นว่าโอเค มุมข้างนอกเขาทำกระจกโค้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูเรื่องค่าพารามิเตอร์กันบ้าง ของเดิมเนี่ยเขา default ไว้ที่สูงที่ สองพันหนึ่ง เนาะ ผมอาจจะให้สูงขึ้นไปอีกเป็น สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ นี่สูงมากเลยกระจกเรานะครับ มาดูเรื่องความหนามั่ง ตัวนี้นะครับเขาเขียนค่าพารามิเตอร์ความความหนาของกระจกไว้ที่ สิบสอง เนาะ แล้วก็เรื่องของ layer นะครับว่าจะให้แบ่งกี่อัน แบ่งหนึ่งอัน แบ่งสองอัน เห็นไหม แบ่งสองอันเขาก็กลายเป็นสองส่วนแล้วนะครับ แบ่งสามอันนะฮะเขาจะแบ่งตัวเท่าๆกันมาก่อนนะฮะ basically เนาะ in case ว่าเราแบ่งตรงนี้สามอันนะฮะ ตัวถัดมาเรื่องของตัว high partition นะครับ ตรงนี้เขาก็เป็นการแบ่งเช่นกันนะฮะ เช่นอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะ อาจจะแบ่งเป็นสี่ส่วน เอ่อ โทษนะครับ อาจจะแบ่งเป็นสองส่วน อาจจะแบ่งเป็นสามส่วน เห็นไหม เขาก็สามารถที่จะเป็นกระจกแนวนี้ได้นะครับ รวมถึงเรื่องของความหนาของเฟรมเนาะ ตอนนี้เขา default อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เพราะว่าผนังตัวหลักเนี่ยเขาก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ จริงๆเราอาจจะใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหม เห็นไหม ก็จะเห็นว่าเเขาผอมลงไปนะครับ เขาก็ไม่ได้กินขอบละ ตัวพวกนี้เช่นกัน ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ มาดูเรื่องของตัววัสดุของตัวกรอบกันบ้างนะครับ หรือวัสดุของกระจกก็ดีเนาะ กดไปที่สไตล์ครับ ตรงนี้ฮะ เขาจะมีบอกอยู่ว่าตอนนี้เป็นเฟรมอะไรนะครับ ใครไม่มีตัว Enterprise เนาะ อาจจะเห็นว่ากดเฟรมตรงนี้นะฮะ เราอาจจะใช้เฟรมเป็นเฟรมอย่างอื่นนะครับ เช่นเราอาจจะเป็นอลูเนาะ มีอลูนะฮะอลูมิเนียมอัลลอยนะฮะพอกดปั๊บวัสดุเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวเห็นไหมวัสดุตอนแรกเป็นสีดำถูกไหมตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะฮะ เรื่องของกระจกเช่นกันนะครับเราสามารถ search ในตัว Public ได้นะครับว่าเราจะเอากระจกอะไรนะครับเช่น glass นะเรา search glass ไปเลยก็จะมีกระจกหลายแบบนะครับใช้ clear glass ไปเลยไหมใสๆหรือว่าใช้ gray glass เห็นไหมกระจกมันก็จะมีความมีฟิล์มติดนะมี gray glass นะฮะ เท่านี้เองครับเราก็จะได้ ตัวพารามิเตอร์เออเราได้ห้องเนาะที่ติดกระจกในแบบโค้งแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับยังไงไปลองเล่นกันดูครับสวัสดีครับ